โครงการ Digital Wallet ครับรัฐบาลพร้อมเดินหน้าตามไทม์ไลน์เดิมครับแล้วก็เร่งจัดทำรายละเอียดให้ชัดเจน พร้อมทั้งมีมาตรการป้องกันการทุจริตครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่าน Digital Wallet ครั้งที่ 4/67 ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในที่ประชุมมีการรับทราบถึงรายละเอียดการดำเนินโครงการครับรวมถึงเร่งเตรียมความพร้อม การเปิดลงทะเบียน การใช้งานของประชาชนและร้านค้า ประเภทสินค้า เงื่อนไขการรับสิทธิ์ให้มีความชัดเจนมากขึ้น และแนวทางในการป้องกันการทุจริตและการกระทำผิดเงื่อนไขโครงการ ส่วนกรณีที่มีผู้ไม่หวังดีแอบอ้างให้โหลดแอปต่างๆ นั้น นายกย้ำขอให้คอยฟังจากทางหน่วยงานรัฐบาลเท่านั้น แล้วก็มอบหมายทางด้านของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแถลงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ทางด้านของนายจุลพันธ์ก็ได้เปิดเผยในที่ประชุมนะครับบอกว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบแหล่งที่มาของเงินใหม่ โดยดำเนินการตามข้อห่วงใยของหน่วยงานตรวจสอบและดูแหล่งที่มา และกรอบวงเงินที่ตัวเลข 4.5 แสนล้านบาท และไม่มีการปรับขนาดโครงการนะครับยังคงอยู่ที่ 50 ล้านคน หากมีคนลงทะเบียนน้อยกว่าหรือมากกว่า ก็จะใช้กลไกในการบริหารงบประมาณ เพื่อให้มีเงินทุกบาททุกสตางค์เพียงพอครับ สำหรับเรื่องของตัวเงินที่เตรียมไว้ที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบในแหล่งที่มาของเงินใหม่คือ ไม่มีมาตรา 28 พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ โดยงบประมาณที่ใช้ประกอบด้วยงบปี 67 งบปี 68 เท่านี้ซึ่งเพียงพอและสามารถดำเนินการได้ครับ คุณจุลพันธ์บอกว่าไทม์ไลน์โครงการยังอยู่ในกรอบเดิมคือเงินถึงมือประชาชน ไตรมาส 4 ปี 2568 โดยมีความชัดเจนทั้งหมด นายกรัฐมนตรีจะแถลงในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ และจะนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไปครับ